พามาทำความรู้จักเดอกาแวง ทำงานใช้มือและข้อมือบ่อย และมีอาการปวดเสียดแหลม บริเวณฐานนิ้วโป้งเหนือข้อมือ Radial Styloid อาการที่ถูกค้นพบเมื่อปี สองสี่สามแปด โดยดอกเตอร์ฟริส เดแกแวง ศัลยแพทย์ชาวสวิส การอักเสบและหนาตัวของเอ็นข้อมือ เอ พี แอล และ อี พี บี ทำให้เอ็นขยับตัวได้ไม่ดี เกิดการเสียดสีกับเยื่อหุ้มที่คลุมรอบๆเอ็นได้ง่ายขึ้น การใช้งานที่นิ้วโป้งกางออก กระดกขึ้น หรือข้อมือกระดกลง ทำให้รู้สึกปวดเสียดแหลมที่เหนือข้อมือทางนิ้วโป้งได้ครับ วิธีเช็คฉบับง่ายๆ แยกดูว่าการอักเสบเกิดที่เทนดอนมัดไหนมากกว่ากัน ใช้มืออีกฝั่งมาต้านนิ้วโป้งข้างเจ็บดูครับ ใครที่กางนิ้วโป้งต้านแล้วปวดคือ เอ พี แอล มีการอักเสบ ส่วนเหยียดนิ้วโป้งขึ้น ต้านแล้วปวดคือ อี พี บี มีปัญหา ให้แยกความรุนแรงของสองมัดนี้ ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งสองเอ็นพร้อมกันครับ การดูแลเบื้องต้น หนึ่ง ลดการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ คว่ำมือใช้แขนอีกฝั่งกดคลึงเบาๆที่กล้ามเนื้อนะครับ โดยเริ่มจาก forearm ให้บนในลักษณะครึ่งวงกลมไปจนถึงเกือบข้อมือครับ คลึงไปสัก หนึ่งถึงสอง นาที จนความตึงตัวของกล้ามเนื้อเริ่มลดลงครับ สอง ดัดข้อมือข้างที่ปวดเพื่อเพิ่มมุมกระดกลง เอาหน้า deviate เพื่อให้เกิดการสไลด์และโรลของกระดูกมือที่ดี โดยโอบปลายข้อมือดึงออกเบาๆ เริ่มโดยหมุนออกและดันเข้าหาลำตัวสุดทางเท่าที่ไม่รู้สึกเจ็บครับ ขยับโยกเบาๆสั้นๆ ห้าถึงสิบ จังหวะ ทำ สามถึงสี่ เซต เท่าที่ไม่มีอาการปวดเพิ่มครับ สาม ออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงให้กับเอ็นข้อมือ ขยับให้แตะความรู้สึกตึงในช่วงท้าย เท่าที่เอ็นข้อมือจะออกแรงได้นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในมุมเท่าที่ไม่ได้ปวดมากนะครับ กิจกรรมที่ต้องใช้ข้อมือ เช่น การจับเมาส์ กดปากกา อุ้มลูก หากเลี่ยงทำไม่ได้ ให้หามุมที่หลบหลีกการใช้งานเอ็นข้อมือตรงๆ หรือหามุมที่เราปวดน้อยเข้าไว้ครับ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ